สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟัง 2 ช่องพร้อมกันนะครับของ Firstcom FC169 ตัวนี้เป็นเครื่องทะเบียนนะครับ Firstcom FC169 นะครับ ตอนนี้มันฟังช่องเดียวอยู่นะครับ ก็คือหมายความว่า cursor อยู่ข้างบนก็คือฟังช่องบน cursor อยู่ข้างล่างก็คือฟังช่องล่างนะครับ นี่คือฟังช่องเดียว อ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ จุดจากตัวนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับ อันนี้กดช่องบนนะครับช่องบนปุ๊บนี่ครับเดี๋ยวเปิดเสียงอีกนิดหน่อยนะครับ Test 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 นี่นะครับ ทีนี้ถ้าผมวอข้างล่างนะครับเนี่ยวอช่องล่างหนึ่งอัน อันนี้กดวอข้างล่างเห็นไหมครับ มันไม่ได้นะครับเนี่ยกดไม่ได้ ก็คือถ้าจะได้เราก็คือเลือกลงมาช่องล่างนะครับปุ๊บแล้วก็คือกดเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับแต่ถ้าเราจะวอข้างบนก็ไม่ได้แล้วทีนี้นะครับก็คือเราฟังช่องเดียว ถ้าจะวอบนก็กดอย่างนี้ครับนะครับ ทีนี้เราอยากให้มันฟัง 2 ช่องพร้อมกันก็คือหมายความว่า standby 2ช่องนั่นเองนะครับ วิธีทำให้ทำแบบนี้นะกดเมนูนะครับเมนู เพื่อจะเข้าเมนูไปเมนูที่ 16 นะครับ หรือกด 16 เลยนะครับ 16 ปุ๊บมาเมนูนี้เลยนะครับ TDR นี่ครับมัน off อยู่เห็นไหมครับเสร็จแล้วให้กดอันนี้ต้องไวนิดหนึ่งนะครับโอ้รุ่นนี้มันไวมากเลยนะครับกดเมนูครับปุ๊บ
Menu.
มาเมนูที่ 16 เสร็จแล้วกดเมนูครับปุ๊บ
Dual standby.
อันนี้มัน off อยู่เห็นไหมครับ เราก็กดลูกศรลงให้มันเป็น on เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ
Confirm.
ทีนี้ก็คือเรียบร้อยครับทีนี้ทีนี้วอออกมานะครับ ทีนี้จะวอบนนะครับก็คือได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับจะวอข้างล่างเห็นไหมครับโดยที่เราไม่ต้องนี่ครับโดยที่เราไม่ต้องเลื่อนหน้าจอนะครับเห็นไหมครับเราให้มันปรับ auto เลยบนก็ได้ล่างก็ได้เห็นไหมครับง่ายๆวิธีฟังสองช่องพร้อมกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะฟังช่องเดียวเหมือนเดิม ก็ทำเหมือนเดิมครับ กดเมนู
Menu.
ก็กดเมนูซ้ำนะครับ มาเมนูที่ 16 กดเมนูปุ๊บเพื่อจะมาปิดนะครับปิดให้มันเป็น
Dual standby.
off นะครับ กดลูกศรขึ้น ให้เป็น off แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันปุ๊บ
Confirm.
กดเรียบร้อยครับทีนี้กด exit ออกมาก็คือ cursor อยู่ตรงไหนก็คือฟังช่องนั้นนะครับอันนี้ cursor บน cursor ล่างไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ต้องปรับลงมาข้างล่างมันถึงจะรับได้ก็คือสรุปก็คือ cursor อยู่ช่องไหนก็คือฟังช่องนั้นนะครับวิธีฟัง standby 2ช่องพร้อมกันมันก็ไม่ยากนะครับลองไปทำดูนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยสองช่องหรือช่องเดียวนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ